สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ หลังจากที่เราเกี่ยวไปเมื่อวานนะครับ นะ เกี่ยวไปเมื่อวานแล้วก็ตั้งหัวคะนาครับ เนี่ย ตั้งหัวคะนาเสร็จดึงน้ำใส่ครับ ไถก่อน ไถเสร็จปุ๊บนะครับ ตั้งหัวคะนาครับ ให้รอบเลย อย่าให้น้ำออกนะครับ ไถเสร็จนะ ตั้งหัวคะนาเสร็จดึงน้ำใส่ครับ เมื่อคืนน่ะ แล้วก็มาเช้ามาปั่นครับ เนี่ย ใช้รถ 50 ปั่นนะครับ แล้วก็ใช้โก้งนะครับ นะ รถไถเดินตามเนี่ย ย่ำนะครับ ย่ำให้มันละเอียดมากที่สุดนะ เนี่ย ย่ำให้ละเอียดนะครับ แล้วเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะลูบนะ ถ้าไม่ลูบก็นะครับ ลูบก็คือให้พื้นที่เนี่ยนะครับ มันเสมอนะ จะไม่มีโค้งไม่มีแอ่งนะครับ เวลาทำข้าวอ่ะ เดี๋ยวจะหว่านข้าวนะครับ เสร็จปุ๊บก็ชักร่องนะ แล้วก็หว่านนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำออกนะ อันนี้ก็เป็นวิถีที่นี่เขาทำนะครับ เนี่ย ย่ำให้มันเป็นเลนมากที่สุดนะ เละนะ เดี๋ยวพอเวลาเราหว่านเม็ดข้าวเนี่ย ข้าวมันจะได้จมนะครับ แล้วมันจะได้งอกได้เสมอกันนะครับ ข้าวก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราทำพื้นที่ไม่ดีนะ ยังไงมันก็ไม่ดีนะครับ ถ้าพื้นที่เป็นโคกเนี่ย น้ำไม่ถึง หญ้าเยอะเนี่ย ถ้าเราทำข้าวกินก็เรียบร้อยครับ อันนี้ผมจะทำข้าวกินนะ ถ้าเราไม่ได้ทำข้าวกินเนี่ย เราก็ปล่อยให้หญ้ารกอะไรได้นะ ถ้าเราทำเอาไว้กินนะ ต้องไม่ให้มีหญ้านะครับ เดี๋ยวพอหว่าน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเป็นหว่านยังไงนะครับ ก่อนหว่านนะ ต้องเอาข้าวไปฝัด ต้องเอาข้าวไปแช่ เอามาพักนะครับ แล้วก็หว่านนะ ใช้เครื่องหว่านปุ๋ยนี่แหละหว่านนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็ประมาณสัก 1 ไร่นะครับ ตรงนี้เนี่ย รวมๆ เนี่ย สาเหตุที่ทำนาก็คือนะ หลักๆ ก็คือทำข้าวโพดแล้วน้ำมันท่วมนะครับ มันไม่มีน้ำออกนะ นี่ก็เหลือไว้ทำข้าวโพดนะครับ เนี่ย ข้างบนเนี่ย ที่มันดีๆ เนี่ยนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ